ประวัติดีเจโก ตริน เรืองกิจรัตนกุล ผู้ล่วงลับ เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิง สำหรับข่าวการเสียชีวิตของดีเจตริน เรืองกิจรัตนกุล หรือดีเจโก ดีเจชื่อดังแห่งคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า กรีนเวฟ หลังมีรายงานพบร่างดีเจหนุ่ม พลัดตกจากโรงแรมย่านสุขุมวิท ลงมาใส่บ้านนายแพทย์ที่อยู่ติดกันเสียชีวิต ดีเจโกมีชื่อเดิมว่าดีเจโกเมน เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ซึ่งนอกจากจะเป็นดีเจแล้ว ดีเจโกยังมีผลงานการแสดงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือโฆษณาต่างๆ และเคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลภาพยนตร์แห่งชาติสุพรรณหงส์ สาขาผู้แสดงนำชายยอดเยี่ยม และเคยได้รับรางวัลนคราช สาขาผู้จัดรายการเพลงและบันเทิงยอดเยี่ยม ประเภทรายการวิทยุ และรางวัล The Most Eligible Bachelor สองพันสิบ จากงานประกาศผล คลีโอ สองพันสิบ ปัจจุบันดีเจโกได้แต่งงานกับคุณแนน และมีลูกชายที่น่ารักร่วมกันหนึ่งคน อย่างไรก็ตามทางทีมงานเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของดีเจโก ต่อการสูญเสียในครั้งนี้ด้วยนะคะ